สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลรางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมพามาดูไร่อ้อยอีกแล้วครับเนี่ย ทั้งนั้นเลยนะครับ แปลงนี้นะ เฉลี่ยต่อไร่ขายอยู่ที่140,000เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแต่ถ้าที่เต็มๆอ่ะเนี่ยครับเริ่มจากตรงเนี้ยนี่จากเนี้ย ยิงขนาบข้างอ้อยไปนะครับข้างรอยไถแปรเนี่ยสุดที่นะครับทางขวามือเนี่ยมันยาวประมาณ200นะครับ ส่วนหน้าที่ดินเราเนี่ย นี่แบบนี้เลยส่วนหน้าที่ดินเราเนี่ยมันก็จะตามทางสาธารณะเนี่ยไปนะครับ มันจะโค้งๆหน่อยมันก็จะไปแหลมตรงนู้นเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับหน้ากว้างติดถนนทางสาธารณะเนี่ยนะประมาณ80นะครับส่วนซ้ายมือเนี่ยมันจะเลาะตามหญ้าตามดงอ้อยไปเนี่ยนะครับ ด้านยาวด้านนี้มัน250ตัดอยู่ด้านหลังดงอ้อยนู่นนะครับประมาณ35นะครับ เดี๋ยวผมพักพลิกกล้องวันนี้ตรงนี้แป๊บนึงผมลืมบอกไปทางเนี่ยมันเป็นทางดินที่มันผ่านดงเกษตรดงไร่อ้อยเข้ามาเนี่ยครับ มันจะลงมาจากถนนเส้นหลักก็คือเส้นกาญจนบุรีทะลุเข้า ลางสาลี่เนี่ยนะครับ มันลงมาเนี่ยประมาณสัก กิโลกว่าๆนะครับแล้วส่วนที่เป็นทางดินมันติดกับทางคอนกรีตเนี่ยมันเชื่อมตัดคอนกรีตตรงนู้นน่ะประมาณสัก400 เมตรนะครับเนี่ยที่เห็นนะ ที่เห็นเสาไฟฟ้านะครับมันมาสุดตรงนั้นน่ะ ทางคอนกรีตมาสุดตรงนั้นน่ะไฟฟ้าประปามาสุดตรงนั้นแปลงนี้ไฟฟ้าประปายังมาไม่ถึงนะครับห่างจากแปลงที่ดินน่ะประมาณ400 เมตร เนี่ยก็ประมาณนี้ครับส่วนทิศนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าภูเขาแบบนี้นั่น เป็นทิศเหนือนะครับขวามือเนี่ยครับขวามือเนี่ยที่เป็นทางลงมาหาแปลงที่ดินเนี่ยมันจะเป็นทิศตะวันออกซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตกบนทางแล้วเนี่ยจะเป็นทิศใต้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนู้นมุมนู้นเลยครับ เนี่ยมันเป็นทางแบบนี้หน้ากว้างประมาณ5 เมตรนะครับท่านอบต.เดี๋ยวเขาก็ทำทางมาถึงเองนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับนี่ ห่างจากกรุงเทพสายใต้นะครับประมาณ120 กิโล ห่างจากกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีเนี่ยประมาณ25 กิโลนะครับห่างจากอำเภอท่าม่วงนะครับ22 กิโลนะครับ แล้วก็ห่างจาก ตำบลลางสาลี่เนี่ย5 กิโลครับผมเนี่ยมันเป็นทางสาธารณะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในไร่อ้อยอะครับ เนี่ยทางสาธารณะก็จะไปอย่างเงี้ยตรงนั้นมันเป็นคลองนะครับที่ผมจอดรถเนี่ยเขาเทปูนเพื่อให้น้ำมันไหล นะครับตรงนั้นนะนั่นนะ ส่วนด้านนี้นี่เป็นแปลงของเพื่อนบ้าน นี่แปลงเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ มันจะตัดมุมแหลมตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นสามแยกเป็นทางสาธารณะแล้วก็วิ่งเข้าไปเนี่ยครับแปลงนี้โอ้ผมลืมบอกไปว่าแปลงนี้นะครับ6 ไร่เนี่ยนะ ไร่ละ140,000ขายอยู่ที่950,000ครับผม6 ไร่เนี่ยนะยาวตามตรงอ้อยไปเนี่ย นะครับเนี่ยยาวตามตรงอ้อยไป ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย เขากำลังพัฒนาในพื้นที่ที่เขาดูแลกันเนี่ยครับเนี่ยมันเป็นท่อน้ำนะครับเป็นท่อเหล็กเขาดึงน้ำมาจากอีกฝั่งภูเขานู่นน่ะเขาก็ดึงต่อกันมาเป็นทอดนะครับ ดึงมาจากแม่น้ำเพื่อมาใช้ในการเกษตรนะครับ เขายังทำไม่เสร็จครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีอีกแปลงหนึ่ง4 ไร่ก็ขายอยู่ที่ 140,000เหมือนกันนะครับ ส่วนแปลงนี้ 950,000 6 ไร่ 6 ไร่ 3 งาน 15 ตารางวาครับเนี่ยเป็นไร่อ้อยเนี่ยนะโอเคไปเดี๋ยวไปดูแปลงด้านในซ้ายมือกันอีกแปลง4 ไร่ ครับผมเข้ามาอยู่ แปลง4 ไร่แล้วนะครับ นี่แปลง4 ไร่เดี๋ยวผมบอกก่อนตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ยนะครับเป็นแปลงที่เป็น6 ไร่นะครับ6 ไร่ 3 งาน 15 ตารางวาขายอยู่ที่ 950,000 บาทนะครับนี่แปลงนี้นะแล้วส่วนตรงนี้เป็นทางสาธารณะผมยืนตรงนู่นที่บอกเมื่อสักครู่นะครับแล้วผมก็เดินเข้ามาเนี่ยนี่ก็แปลงเพื่อนบ้านนะครับส่วนกำหนดหลักเขตของแปลงที่ดินแปลงนี้นะเนี่ยไอตออันเนี้ยครับแล้วก็ไปสุดชายดงอ้อยนะครับไปตรงนั้นนะเป็นรอยไถแปรดินแถวนี้เป็นดินดำๆเลยนะครับ นี่นะครับส่วนด้านนี้ทางซ้ายมือของแปลง4 ไร่เนี่ย4 ไร่ทั้งหมด4 ไร่ 2 งาน 67 ตารางวาเป็นไร่อ้อยนะครับเนี่ย2แปลงเนี่ยนะ ด้านหน้านะครับที่ติดถนนทางสาธารณะเนี่ยมันกว้าง40ส่วนซ้ายมือยาวไปเนี่ย226นะครับขวามือก็จะยาวอยู่ที่230ตัดด้านท้ายมันจะเล็กๆหน่อยอยู่ที่25นะครับแปลงนี้ไอ้25เนี่ยนะ25 เมตรนะครับมันติดคลองสาธารณประโยชน์นะครับเนี่ยนะด้านในนู่นน่ะเป็นคลองสาธารณประโยชน์มีน้ำนะครับ แล้วส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลง6 ไร่ 3 งานกว่าๆเนี่ยนะครับมันจะไปสุดตรงนู่น ตรงอ้อยเขียวๆน่ะนะครับเนี่ยเดี๋ยวฮะพลิกมันหน่อย นะครับมันจะเชื่อมกัน ส่วนด้านนี้6 ไร่ส่วนด้านตรงนี้4 ไร่ 650,000นี่แบบนี้เลย นะครับสนใจก็ลองทักเข้ามาผมดูนะครับ 061-478-2939 หรือ ID Line ผมก็ 061-478-2939 เช่นกันนะครับอันนี้6 ไร่เนี่ยนะครับเรามาคุยถึง6 ไร่นี้ก่อน6 ไร่เนี่ยนะมันจะเป็นทางสาธารณะนะครับแล้วก็ไปวนท้ายที่ออกไปอีกเนี่ยเป็นทางสาธารณะนะครับ6 ไร่นะ ส่วน4 ไร่เนี่ยมันก็จะเป็นทางสาธารณะแบบนี้นะครับ เป็นทางสาธารณะแบบนี้แล้วก็ไปสุดนู่นข้างท้ายเป็นลำห้วย ข้อดีของ4 ไร่อ่ะมีลำห้วยอยู่ด้านหลังนะครับ เนี่ยจุดกำหนดหลักเขตตรงนี้ครับ ด้านขวามือจะยิงตามคันไถไปเนี่ย นะครับเนี่ยดินดำปีเลย เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสองแปลงเนี่ยนะสนใจก็ลอง ทักเข้ามาผมดูนะครับ โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ